คน งามมาเลยนะ ปาด โตบักใหญ่ ทุกคนเห็นแล้วหน่อไม้นะ นี่ ปลายมันนะ เตะตา หมานอีหลีทุกคนเอ้ย ไปสิไปหน่อไม้ก่อนทุกคน
FC ข้ามกันเด้อ FC
แกงหน่อไม้
เป็นเมีย
เดี๋ยวเรามาครบนะ เชิงบอยให้เบิ่งดู กับทักทายสบายดี แล้วก็สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตาม แล้วก็รับชมช่องสะปัดถาสาวลาวทุกคน สบายดียามเช้าๆ พ่อแม่พี่น้อง ยามเช้าๆ มื้อนี้ก็สะปัดก็ออกมาไฮ่คือเก่าทุกคนเอ้ย ออกมาไฮ่มื้อนี้ก็มาเอ็ดโฮตะกร้าทุกคนเอ้ย เมื่อวานนี้ไถ แล้วก็มื้อนี้ในสิเอ็ดโฮนะ แล้วก็สะปัดก็สิได้พาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินคือเก่าทุกคนเอ้ย ออกเอ็ดโฮตอนเช้า ตอนเช้าสะปัดเอ็ดแล้ว ซาคูน้อยสะปัดก็สิได้ไปหากินทุกคนเอ้ย สิพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินตามป่าตามดงเนี่ย สิเข้าป่าเข้าดงได้มื้อนี้ได้ ไปหาหน่อไม้ทุกคนเอ้ย ว่ามันสิได้บ่ เพราะว่าสะปัดก็ยังบ่เคยไปหานี่ แต่เพราะว่าได้ในสะปัดสิไปลองเบิ่งทุกคนเอ้ย เดี๋ยวก่อนสิไปก็สะปัดก็ขอขอบใจ FC เนาะที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สะปัดตลอดมา สะปัดก็ขอขอบใจ FC หลายๆ เนาะ เดี๋ยวสะปัดก็สิได้ไปแล้วทุกคนเอ้ย มีแต่ป่าหน่อไม้สด มันสิมีหน่อไม้กินอยู่บ่เนาะ ซื้อวะ นกทุกคนเลย นก นกหรือไก่ป่าวะ นกบินไปมาอยู่ ทุกคน ฮอดละป่าหน่อไม้เฮากะ กอหน่อไม้เฮากะ หน่อไม้ไผ่หนาม มีมันเนาะ แต่เหล่าดง ยุงก็ครบ ยุงก็หลายเลย กูมาดื้อ หาหน่อไม้ก็บ่ได้ ได้มาหาหน่อไม้นี่คือเก่าทุกคนเอ้ย ว้า ขาวสวย คน งามมาเลยนะ ปาด ดอกมันใหญ่ งามเลยทุกคนเอ้ย นี่ งามงาม ได้ดอกหนึ่ง ทุกคนเห็นแล้วหน่อไม้นะ นี่ ปลายมันนะ เตะตา หมานอีเลยทุกคนเอ้ย ลงไงนึง เดี๋ยวจะปัดขุดเอาก่อน มันงามๆ ดินเตะออกมานะ งามๆ ทุกคนเอ้ย ลงง่ายๆ นะ โต เอาน่ะ มันงามๆ ทุกคน ไปส่งดูนะ ทำเดียวนะ โคตรงามเลย สองโดงกะสิได้หาเลาะเมือก่อนทุกคนเอ้ย ว่ามันสิมีบ่ เดี๋ยวไปหาก่อนนั้นอีก แต่สองโดงนั้นก็พอกินแหละทุกคนเอ้ย เพราะว่ามันมีแต่โดงใหญ่ๆ เดี๋ยวจะไปสิเลาะไปหาอีพุ่นนี่ก่อน พวกแวนกับน้ำท่วมมาละ ว้า บักงามตรงนี้ก็ทุกคนเอ้ย คุณนะ เสียงมันก็ หนูมาขาวๆ แดงๆ เลยทุกคน เดี๋ยวสิได้พ้อทุกคนเอ้ย เพราะได้สามโดง ดูแต่โดงใหญ่ๆ ทุกคนเอ้ย ผม ต้นไม้เขาก็ได้สามโดงทุกคนเอ้ย แต่มันก็มีแต่โดงใหญ่ เดี๋ยวสิได้พ้อทุกคนเอ้ย เดี๋ยวสิได้เมือหาให้ยูดกิน เพราะว่าหน่อไม้ก็ได้สามโดง แต่มันโดงใหญ่นะ สะปัดก็สิได้เมือก่อนทุกคนเอ้ย พอเห็นภูคักแล้วทุกคนเอ้ย เถียงงามเลย วิวมันงามงาม มาที่ป่า แม่ยางเปื้อบักเยินเนาะ หมาน้อยก็ไปนำก็ได้แต่ไล่เท่านี้ทุกคนเอ้ย จะแซว นี่นะ ลูดหัวก็กระลาย คุณนะ แล้วจะแซว คุณละให้ตะกร้ากันก็เลย สีคำเป็นลักๆ อยู่ เอาขี้อมทุ่มทำก็ตัวเลย ฝนตกกันยาวก็ แล้วก็สบายก็มาฮอดเทงแล้วนะ สองคนไปกะ ไปสินใบหน่อไม้ก่อนทุกคน ดูง่ายๆ สิได้ใบก่อนนะ ดูบ้างง่ายๆ สามดงก็พอกิน ดงใหญ่ เออ เอา ดงใหญ่ๆ แกงคือสิแซ่บทุกคนเอ้ย ดงขาวๆ ทั้งหมด
นะ ก็ยังเฮานี่ เฮาจะบ่แม่นนะ
เฮาล่ะ
น้องคนน้องคือพี่เฮาจ้ะ
ก็แหละ
ล้มแล้ว
ได้สามดงแล้ว ใบแล้วทุกคน เดี๋ยวสาวปัดจะได้มาจักก่อนนะ สาวปัดจะผ่า
ทำไม เจ็บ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 
ผ่านะมันดูยืดก็ได้ ผ่าเอา
เอ้ย
แกงนี่คือสิแซ่บ มันดงขาวๆ แบบนี้นะ สะปัดกะแกงหน่อไม้มีก็ได้หลายใช่ไหม ไปหามันถือว่าหมานอยู่นะ มันจะดงใหญ่ๆ ดงขาวๆ แม่ฝนตกแล้วก็มันออก สะปัดมักไอ้ตอนใหญ่ๆ มันจึงกินเต็มคำ ทุกคน มันจึงแซ่บ ทานตอนใหญ่ๆ ด้วยนะ ตัวใหญ่ๆ ส่ำนี้แหละ มันบ่เต็มหม้อใช่ไหม หลายพุ้นล่ะ มีเต็มฮอดหม้อ เดี๋ยวสะปัดสิได้เปลี่ยนหม้อตัว เพราะว่าหม้อมันน้อย ทุกคน สะปัดกะเปลี่ยนใส่หม้อเยอะแล้วแหละ กี้นะหม้อน้อยมันจะเต็มนะ เดี๋ยวสะปัดสิได้ไปค้างหม้อต้มก็ทุกคนเลย แกงหน่อไม้หม้อใหญ่ๆ เลยนะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาตำมะเขือก่อนนะ ตำมะเขือใส่แกงหน่อไม้ก่อน เออ อย่าเอา อย่าเอา แล้ว สปัดอันต้มยำเรียบร้อยทุกคนเลย เดี๋ยวเราจะได้มาปรุงเครื่องก่อน ขาวซอย นี่น้ำมะเขือที่สปัดตำไว้นะ ใส่แป้งนัวก่อน ใส่ช้อนเครื่องก็พอ ทาคือก่อน แต่สิมาซื้อน้ำตาลนางซ้ำกระเบือก็ทุกคนเลย หลายๆ มองว่าไงยังรถนะ น้ำเขียวขนาดเราทุกคนเอ้ย ที่มันพูดสปัดสิได้มาซื้อผักสะแงะนะทุกคนเลย ผักสะแงะไห้ สปัดเอามาตะบาน สปัดสิมาซื้อปลาแดกทุกคนเลย สปัดเชิดแต่น้ำมันนะ เพราะว่าสปัดเชิดแต่โลก เต็มจองเลยนะ เต็มบุงนึงพอ หอมสะแงะไห้ สิปรุงก่อน ปิดไป อันนี้ไปข้างเดียวเด้อ จะได้แต่ที่ลูกแว่นกินกับ
จะรู้ไหม
ช่วยมา ช่วยมา ช่วยมา
เผ็ดแล้ว
ไม่กินข้าวเลย
กินข้าวเลยไปไหนเด็ก กินข้าวได้
ใช่เป็นงานวันนี้
ช่วยมา
เลย FC ข้ามกันเด้อ FC
แกงหน่อไม้
เป็นเมีย
เรื่องเอามาครบนะ
แม่นคือล้มคือเพิ่นนี่
ไม่ขอ
เอาครบ จับกูแล้วกูน่ะ กูนั่งได้
ช่วยเลยไหม
น้องจับกินพี่แต่ดอก
กินขี้
นี่ กินไหม กินไหม
ลงรับรองเท้าอ่านรองเท้าเขาเบิ่งอย่าไอ้ป้าอันแม่นั่นน่ะ
เจ็บเอายำเจ็บเอา
ไปเอานะป้า
ยำเจ็บเอาเนาะ
ยังไม่ได้
ไม่ได้น้ำเนี่ย นี่ถึงลูกไม้ละ
ยายกินไม้ป่ะ นี่ฮะจุก
จำไม้มัน จำน้ำ
อ้าวอ้าว ยังไม่อีกฉัน เก็บนี่ถึงปั้นเอาไว้ใหญ่ลูก ปั้นเอาใหญ่ๆเนี่ย
โอ้โห
อะไรเนี่ย
ให้เราสองเรานี่ มันได้ล่ะ
แกงไม้ให้เป็นเถอะ ดวงน้องสีเกต
กินแล้วปิ้งไหมเพื่อนน่ะ อืม ข้าวเป็นมั้ย วิ่งเขต แซ่บบ่ เอ็ดโฮตะกร้าทุกคน เมื่อวานเนี่ยไถป้าไว้มีในเอ็ดโฮ เด็กส่ง เชิงบอยให้เบิ่งดู ยับเอาดู มานี่
แม่เบิ่ง
เอาดู ยับไปเล่เล่ไปทางนี้นะรักไม่มีพ่อ หนึ่งละสองละสามละ ระวังสามละเลย อ้าวก็บอก ไปส่งลักบอก
สองพอแล้ว เดี๋ยวมันห้าวชีวิต
คุณแม่พี่น้องอันคลิปนี้กามีเพิ่นหลายนะ คลิปนี้วิดีโอนี้กาสิได้จบเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปหน้าวิดีโอหน้ากับพบกับสวัสดีใหม่สบายดี